ต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ เปิดสวิตช์รีโมทก่อนนะฮะ ดันสวิตช์ขึ้นบนหมดทุกตัวเลยนะครับ จากนั้นนะก็เสียบแบตเตอรี่แล้วก็เปิดอ่าสวิตช์นะครับ นี่ผมเปิดเรียบร้อยแล้วอ่าล็อกล็อกก็เรียบร้อย นี่คือล็อกก็คือหมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกา จะมีตัวไหนบ้างนะครับที่ใช้งานอ่ะเริ่มจากสวิตช์ตัวอ่าเปิดเสียงก่อนนะครับ สวิตช์ตัว B เนี่ยนะครับ เข้ากลางสตาร์ทเครื่องนะฮะลงล่างแต่นะครับ ดับเครื่องขึ้นบนนะครับ ลงเข้ากลางนี่คือดับเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องอันนี้ขอหยุดไว้ก่อนนะครับ ส่วนสวิตช์ตัว A นี่คือเกียร์ High กับเกียร์ Low นะสับเกียร์ High กับเกียร์ Low นะครับ สวิตช์ตัว D ตัวนี้คือล็อก diff นะฮะเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ สวิตช์ตัว C ตัวนี้นะครับอ่ะตัวเปิดไฟนี่ฮะนะครับเปิดไฟนะครับ ชุดนี้นี่ฮะชุดเปิดไฟตรงนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากนะครับ ไฟฉุกเฉิน พร้อมกับระบบเสียงนะฮะแล้วก็เปิดไฟนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ตรงนี้นะฮะมันก็จะมีระบบอ่าไฮดรอลิกนะก็บอกกันทั้งหมดห้ากระบอกนะครับ ตัวนี้อ่านี่ของตัวตักอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงมาด้วยนะครับอ่าการทำงานของเขาจะมีเสียงด้วย ขึ้น ลง ดันตัวเองขึ้น ขึ้นลงดันตัวเองขึ้นยกล้อแบบนี้ยกล้อนะฮะแล้วเวลาเราเลี้ยวมือซ้ายเดี๋ยวนี้นะยกนี้ก่อนจะเป็นตัวนี้นะทำงานนะครับนี่เลี้ยวได้เยอะนะนี่นะครับโอเคเรื่องการเดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นเดินเดินหน้านี่ก็ถอยหลังนะสับเกียร์ A เนี่ยเกียร์ High นะฮะเกียร์ High นะครับเดี๋ยวก็สับเกียร์ Low ก่อนนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้ล็อก diff นะฮะเดี๋ยวผมจะยกรถให้ดูนะครับเวลาเราไม่ล็อก diff นะครับนะฮะนี่ไม่ล็อก diff แล้วเราสลับนะสวิตช์ตัว D นะล็อก diff นะมันจะไปอ่านะฮะนี่คือสวิตช์การล็อก diff นะของสวิตช์ตัว D ตัวนี้นะครับโอเคปิดเสียง ประมาณนี้ ส่วนตัวคีย์หนึ่งตัวนี้ก็คือไฟอ่าไซเรนนะครับ เป็น step ของไฟไซเรน อ่าประมาณนี้นะครับ นี่คือการเล่นคร่าวๆนะฮะของรถคันนี้ นะฮะการเล่นคร่าวๆเดี๋ยวหน้าถอยหลังเลี้ยวจะอยู่นี่อยู่มือซ้าย ส่วนตัวนี้ก็ ตักเข้าตักออกนะฮะ ผมอาจจะชงชงนิดนึงนะต้องหัดเล่น นะตัก ตักปึ๊บแบบนี้แล้วก็เท นะฮะมันจะสุดประมาณนี้นะครับ สุดประมาณนี้ โดยเนื้องานของเราเขาแล้วนะฮะถือว่าสวยเลยนะฮะสำหรับตัวเนี้ย นะใครที่ต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งได้นะครับสำหรับ เค เก้า หก หนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเหลืองานติดสติกเกอร์อีกนิดนึงนะฮะก็สวยเลยนะสำหรับตัวนี้ครับ นี่รถตักเอออนนะครับ ของแท้นะฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เสียงไฟครบ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ อยากให้เปิดประตูได้นะจริงๆนะจะได้ใส่คนเข้าไปนะ ประตูเปิดไม่ได้นะฮะ เออไอ หลงทิศหลงทิศ โอเคนะครับใครสนใจก็สั่งได้นะครับ